สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่เปาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับมา
โอ้
กิน
เอาเลยครับ
อาหารทะเล
ฮอตข้าวแลง
อาหารทะเล มื้อนั่นแหละหมู่
<laughs> เข้ามาเลยครับ
คันยามกลางเว็นมันคันมาฮอดยามเว็นก็คือผมก็คงจะอยู่นำหมู่ก่อน
ครับพี่น้อง ระวังด้วยครับพี่น้องเด้อรถทีมงาน มื้อนี้ประชุมครับประชุมไหว้พระนะครับเพราะว่าเลื่อนมา2วันแล้ว <laughs> บรรยากาศทางหน้าเวทีตอนนี้ เอ้า พูดจองศาสตร์มื้อนี้ขึ้นหน้าคุณหุ่นอ๋อ โอ้ว่าแต่ผู้ใดผู้ใด <laughs> ว่ามันผู้ใดผู้ใดนี่เอง
เห็นเยสมปอกบ่
เห็นอยู่
แล้วอยู่ไส
บ่ฮู้จักไปไสแล้ว
นำหาเราอยู่
โลโก้ครับพี่น้องครับ
นั่งโหลดคลิปสนอกว่านั่น แจ้งดีสันหน้าโปงการมีสัญญาณ คนเก่งบ่ไงกู
แม่นที่จริงมันต้องเอารถน้ำมาฉีดก่อนดี ฉีดยามแลงบ่ต้องสืบครับมันไงครับ
ไงหลาย
ไงอยู่แล้ว แต่ก็ อดทนครับพี่น้อง <laughs>
เขาไปพระเอกตัน
บ่กินข้าวแลงครับ
ลดหุ่น
หื
ลดหุ่น
ลดครับ แต่ว่าบ่เคยน้ำหนักขึ้นครับ ขึ้นแต่หุ่นแปลกแท้
น้ำหนักบ่ขึ้น
บ่ขึ้น71แต่ใด71แต่เปิดวงจนฮอดซุมื้อนี้ แต่ว่าขึ้นแต่หุ่น
น้ำหนักบ่ขึ้นแต่หุ่นขึ้น
มันบวม บ่ฮู้เป็นหยัง แต่ ชั่งน้ำหนักสุดเทื่อมีแต่71ครับพี่น้องครับ70 71 70 71อยู่นี่อีหลี ความจริงเดี๋ยวคันพี่น้องบ่เชื่อ ผมสิ ชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับพี่น้อง แต่แปลกแฮง เป็นย้อนแนวกินนำล่ะมันก็เลยสิเรื่องเลยควบคุมเรื่องกินแล้วล่ะ สิอยู่แบบ สายป่าล่ะ <laughs> จักหน่อยสิได้ซื้อบาตรมาฉัน <laughs> ออกไปช่วยอีกแล้วพี่น้อง โอ้คุณ จารย์ต๋อง มือเบส มีพ่อแม่เฮาเริ่มมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว คืนสุดท้ายนะครับพี่น้องครับบัตร120 บาทครับ สำหรับพวกเราสาวน้อยเพชรแพง บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ก็ โอ้ย ฮ้อน เออ <laughs> ตา เลาเถียงกันอิหยัง โอ้สวัสดีครับ
มันห้อยไป
โอ้ยมาเบิ่งงัวแหม
เมืองงัว
ตลาดงัวไปทางใดครับ
ตลาดงัวบ่ครับ
ครับ
มาผิดหม่องแล้วครับ
เอาเขาว่าแบบว่าตรงมาอยู่วัดชัยมงคลไหมครับ
อันนี้เวทีหมอลำครับ
เพิ่นบอกว่ากำลัง เพิ่นว่าสิเอางัวมาลงแลงนี่ไหมครับ เพิ่นว่า
เพิ่นว่า ผู้ใดว่าเพิ่นใด
นอนฝัน
บ่รู้คือกัน
<laughs> เพิ่นว่านี่เขามาเลยนี่เขามานี่ทำหนองทางหนองมาเลี้ยวซ้ายมาว่าสิเห็นเขาเจ้ากำลังเอางัวลงเพิ่นว่า ว่าสิมาเบิ่งจัก2-3ตัวไปต่อซะเด้
อันนี้ คนละหม่องครับ
เอาบ่
อันนี้เวทีหมอลำครับ
อ๋อ
อันนี้ไปไทยเพิ่นบอกให้ไปว่าไปไทยชีวิตงัวบ่
ฮะ
เพิ่นบอกให้ไปไทยชีวิตงัวบ่โคกระบือ
บ่เพิ่นบอกก็ ขับรถมาถามว่าเออตลาดงัวเพิ่น
โอ้ยเจ้ามาผิดงานแล้วพ่อ
เอ้า
เจ้ามาผิดงานแล้ว
บ่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ฮ้วย สิบ่ได้หาซื้อหมอลำ <laughs> บ่แม่น
ไปหาซื้อหมอลำไหม หาซื้อหมอลำจักตัว
เฮ้ยเว้าไปทั่วหลาย เอ้า
มาลูกที่นั่งถ่ายที่นี่แม่
เดี๋ยวสิพาเราไปอาบน้ำค่ะเดี๋ยว
ลูกขึ้นห้านตีหนึ่งพุ่นเนาะ
โอ้เป็นตาส้ม
นั่งรถนั่งรถ
ลูกขึ้นห้านตีหนึ่งพุ่นเนาะแม่ลูกที่นั่งถ่าย
นั่งที่นี่ล่ะคิดว่าแม่มาพุ่นเดี๋ยวเราก็จะบังม่วงมาฝาก
แม่มาแต่เว้นนะเด้อ ลูกสิไปอาบน้ำ จอมึงนี่พร้อมมันวะเนี่ย
เออนี่ล่ะ
เอามึงนี่พร้อมมันวะ
เอาหมองนี้นะ
แม่นแล้ววะ
เอาสารมาตะบ้านอีก เอาสารมาลงนี่อีก
ลูกแม่เพิ่นมาเพิ่นจะเอาแมงโก้มาฝาก แมงโก้
แมงโก้นี่มันเป็นมีปีกบ่
แม่นคล้ายๆกับแมงข้ามนี่
หลายเด้อ
ครับคุณแม่ครับ
โอ้ยอย่าแม่อย่าไปเชื่อเลาหลายเด้อก็ไปแล้ว
กลับมาบ่เห็นสารโอ้ยจังว่าหมอลำมาจังไดล่ะเนาะ
นี่ครับจมให้ผู้นี้ครับ
เอ้า
หมอลำตันครับ
เดี๋ยวๆๆๆสิมายากหยังนำข้อย ยังว่ามาเบิ่งงัว
จมให้หมอลำตันเลยครับ ขอบคุณครับพี่ออดอาภาครับผม คุณแม่ครับประเดี๋ยว
โอ้สัตว์เริ่มเต็มพอดีคืนนี้คืนสุดท้ายเลยเด้พี่น้อง งานมีทั้งหมด6คืนแต่ว่าเริ่มมีหมอลำอะคืนที่ 2ไล่มาเลย
เมื่อคืนนี้ก็เป็น
เมื่อคืนไล่มาเลยคืนแรกก็คือ
สารมีเสียงครับ
ใจเกินร้อย
โอ้คืนที่สอง
ปฐมครับ ศิลปินผู้ไทย
ครับคืนที่สาม
เมื่อคืนนี้เสียงอีสานครับ
สารมีเสียงครับ
คืนนี้คืนสุดท้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พัดบันเพลง
ครับ ธรรมดาความจำ
เพื่อนเนี่ยครับอันนี้
มื้ออื่นเราเล่นอยู่
ไซบุก
ร้อยเอ็ดครับ เกษตรวิสัยหรือเกษตรสมบูรณ์จำบ่ได้
เกษตรอยู่ไสครับ
ฮะ
เกษตรอยู่ไส
เกษตรแล้วแต่พื้นที่ของจังหวัดครับว่าสิตั้งอยู่หม้องใดแต่ว่าเขาส่วนมากคัน
เจ้าได้งัวจักตัวไปพ่อใหญ่ไป
มื้อนี้บ่ครับ มื้อนี้ได้ประมาณ3คันรถ
เปียวกีตาร์มาเล่นอยู่นี่ไปพาร้องเพลงอยู่นี่
บ่สิประชุมแล้วจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ประชุม
ประชุมทุ่มหนึ่ง ไหว้พระทุ่มหนึ่งไหม
นี่ก็3
เออมื้อนี้มีไหว้พระด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
6โมงครึ่ง
ได้ฟ้าวขึ้นสดฟ้าวแล้ว
พู้นมาแล้วอำเรยอำเรย
เอามันเลยเอามันเลย
พี่อาบน้ำไปดิ อาบน้ำอาบไสหนอง
ไปอาบวัดตอนแรกว่าสิไปอาบน้ำบ่มี
ผมมื้อนี้แหม
หนึ่งผืนสองผืนสามผืนสี่ผืนห้าผืน
เพิ่นบอกว่า อันนี้สิมาเบิ่ง <laughs> เบิ่งงัว
เป็นไร
ขับรถมาเพิ่นว่า นี่เด้ออยู่ข้างวัดชัยมงคลผมก็เลยขับรถมาเลี้ยวซ้ายเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวโอ้สร้างเพิ่นเถอะ
อยากว่าห้า
<laughs> เล่นไม่ถ้วยอยู่โอ้สะ
แต่งตัวครับ
ฮะ
ไหว้พระครับ รับศีลรับพร
แม่นเด้อ <laughs> บ่แม่นแล้ว
เอาที่นี่ไหว้พระรับศีลรับพร
เมื่อคืนเห็นเพิ่นกั้นหน้าเวทีตอนแรกว่าแต่เพิ่นสิบ่ได้เอาออกแล้วเดะ
เดี๋ยวอัตมูสิพานำ
อาตมา <laughs> อัตตปือ <laughs> ครับพี่น้อง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพระองค์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพระองค์
เรื่องหยังอะครับ
กิ๊กมือเบียดมาหาเตรียมหลังเวทีเลยครับ
โอ้ย
กิ๊กมือเบียดมือหนึ่ง
เศร้าๆ
มือสองนอนรับแล้วเราว่ามีหยังดอก
นี่พี่น้องเหล็กนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืน <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้เอาออก <laughs> จริงๆแล้วบ่ได้เอาออกดอกเขาเจ้ายื้อเข้ามาบรรยากาศล่าสุดโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับ
โอ้ไฟมันงามเลย
เบิ่งบรรยากาศอะไรเราซ่อมแซมตัว
เอาแล้วครับหลังคาหัวอีกแล้วครับพี่น้อง
โหธรรมดามันใช้งานซุมื้อพับขึ้นพับลง เป็นธรรมดาที่ต้องซ่อมแซมครับพี่น้องครับ
พระเจ้าบ่ปวดเอ็นข้อบ่เนาะ
ฮะ
นั่งอยู่ใกล้
ของเขาเจ้า
พระเจ้าเงยคอนะต้องเงยคอขึ้น
คันเป็นผมผมมาเลยก็คือตรงกลางๆนี่ประมาณพอดีครับพี่น้องมันสิพอดีแรงดึกๆเด็กเอาออกพี่น้องเอ้ยผมแล้วมันไงพอมื้อนี้เอ้า
เราต้องเอาผ้าปิดดังนะผ้าปิดดังผ้าปิดดัง
อยู่หม้องหั้นน่ะพอดีเลย ถ้าปิดดังโอเคครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับ